ตอนนี้เป็นเวลาตี 5เราก็ จะมาทำกับข้าวกันนะคะ เริ่มจากหุงข้าวก่อนเลย เราก็จะมาคั่วพริกกันนะคะ มันก็จะเป็นไข่ทอดชะอมนะคะขยำให้เข้ากัน เอาไข่มาทอดอย่างนี้นะคะ ตั้งน้ำนะคะให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ เครื่องต้มไปเลยนะคะ ข่าหอมตะไคร้ใบมะกรูดที่เราใส่ ไปเลยแล้วก็รอก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารอเขาเดือดนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุง ตามใจที่เราชอบได้เลยนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำปลากระป๋องลงไปเลย ไปเราจะมาใส่ชะอมทอดไปเลยนะคะ ใส่หมดเลยโอ้ยกระเด็นล่าสุดกระเด็นนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักชีเป็นขั้นตอนสุดท้าย ขอบคุณนะคะที่รับชม รับดูมาตั้งแต่ต้นขอบคุณค่ะ